สวัสดีครับวันนี้ก็ จะมารีวิวนะครับน้ำยาเช็ดเบาะนะครับ ของ พี่ในกลุ่มรถตู้นะครับก็คืออุดหนุนพี่แกมาใช้นะครับยี่ห้อนี้นะครับ ก็ทดสอบดูแล้วก็โอเคเนื้อเจลนะครับเป็นเนื้อเจลน้ำยาภายในเป็นเนื้อเจลไม่เหนียวมือนะครับใช้งานได้ดี ทีเนี้ยผมจะมารีวิวให้ดูว่า มันใช้ได้จริงหรือเปล่าได้ผลจริงหรือเปล่าคือแบบ ไม่รู้ดิคือแบบผมใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันโอเคอะเวลาตอนเช็ดมันก็ไม่ได้ใช้แรงกดมากมายอะไร อันนี้ผมจะเปรียบเทียบ ให้ดูนะครับว่า เช็ดมาแล้วเนี่ย กับส่วนที่เช็ดแล้วกับส่วนที่ไม่ได้เช็ดเนี่ย มันแตกต่างกันยังไง นะครับ ผมจะใช้ ฟองน้ำนะครับ ชุบไปที่น้ำยานะครับ ประมาณนี้ได้ประมาณนี้แล้วผมก็เช็ดเลย เนี่ยครับ ผมไม่ได้ใช้นิ้วออกแรงอะไรมากเลยแค่ เหมือนกับ เช็ดโต๊ะธรรมดาใช้แรงออกแรงเช็ดโต๊ะธรรมดา เนี่ยครับ เจ๋งมากอ่ะ คือแบบ ถูกใจเลยถูกใจเลยอ่ะ นะ ครับสีดำเนี่ยติดฟองน้ำมาเลย เดี๋ยวผมชุบอีกที ลูบไปเลย ในคู่มือเนี่ย เขาบอกให้ผมเช็ดทิ้งไว้ คือแบบแตะน้ำยาทิ้งไว้แล้วก็มาเช็ดออกนี่ผมไม่เลย ผมขัดเลย เอาน้ำยาลงแล้วก็ถูเลย นี่ฮะ ออกแรงแบบไม่ต้องออกแรงเยอะ แบบเหมือนเช็ดโต๊ะธรรมดา ฮะ ข้างในซอก เนี่ยฮะ ดูความแตกต่างดิพี่ แล้วเดี๋ยวนี้ ผมจะแกะสกอตเทปละ แกะสกอตเทปเลยดูความแตกต่างเลย ดูดิ เยดเค สุด สุดจริง กระปุกเนี้ยมัน250 ซีซีอ่ะ ผมซื้อมาน่าจะไม่แน่ใจผมจำราคาไม่ได้ น่าจะ100 กว่าบาทหรือเปล่า เขามีสองไซส์สองขนาดนะพี่เนี่ย เฮ้ยแม่งเจ๋ง ผมใช้แล้วแม่งโอเคเลยโอเคใช้ได้เลย นะ พี่ดูความแตกต่างเนี่ย ฝั่งนี้เช็ดแล้วฝั่งนี้ยังไม่ได้เช็ดคือผมแปะสกอตเทปให้ดูอ่ะ เฮ้ย